สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ twitch.tv/fifatargrean ทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน อ๋อเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ชั้นสองเฮ้ย อะไรอ่ะ มันมีร้านเกม คู่แข่งเหรอ มันมีร้านแล้วคือกูอยู่ชั้นสาม แม่งคู่แข่งอยู่ใต้ตูดกูนี่เองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนชัดแล้วชัดแล้วไอ้สัตว์ ชัดแล้วอุ้ยตำรวจ เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์มีร้านคู่แข่งว่ะยัดแม่แล้วดูร้านกูดิใครจะมาเข้าร้านกูเนี่ยถ้ามีร้านแบบนั้น เหี้ยเอ้ย ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ไอ้สัตว์มาเปิดเย้ยกันแบบนี้แถมยัดแม่ร้านอย่างหรู แล้วทำไมกูไม่รู้ตัวตนเกี่ยวกับร้านนี้มาก่อน ร้านคู่แข่งเหรอฮะ คู่แข่งเหรอ เอาเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เอ๊ะ มันไม่เป็นไรเลยอ่ะ มันไม่เป็นไรเลยมันยืนนิ่ง เอา ไอ้เหี้ยกูทำอะไรไม่ได้ หน้านี้ เอ๊ะ เอา บ้าเอ้ย ผมทำอะไรไม่ได้เลย ขโมยของได้ไหมเนี่ย ขโมยของก็ไม่ได้โอ้โหกูทำอะไรไม่ได้เลยครับร้านนี้ โอ้ยเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะมึง การโจมตีกูไปไม่ถึง งั้นเราทำอะไรมันไม่ได้นะครับมันไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้แล้ว เคสมันให้ซื้อคอมบน อ๋อเออว่ะเฮ้ยใช่มันเป็น quest มันบอกว่าให้ซื้อเคสซื้อจอซื้อคีย์บอร์ดซื้อเมาส์ไอ้ผมก็นึกว่าเรียบร้อยแล้วแต่มาสึกวงเล็บว่าต้องซื้อจากซามาซอก็คือต้องไปซื้อบนเว็บมั้งงั้นถ้าแบบนี้ผมบอกเลยว่า ไม่มีตังค์อ่ะ มันต้องไปซื้อบนซามาซออ่ะหรืออเมซอนอ่ะ แต่คือกูไปซื้อจากร้านอาแปะนะครับผมสะพานเหล็ก เอ้าเฮ้ยแล้วของที่จะมาสั่งอ่ะเฮ้ยของที่จะมาส่งอ่ะ เราต้องไปเอาจากไหนเนี่ย นี่ป่ะ พัดลมมาแล้วโอเค ไอ้เหี้ยลูกค้าบ่นหนาวกูซื้อพัดลมมา ลูกค้าบ่นหนาวกูซื้อพัดลม <laughs> ขอดูเทอร์โมมิเตอร์แป๊บนึง อุ่นนะฮะอุ่นโอเค วันนี้ไม่หนาวงั้นเราเปิดร้านเลยครับ เปิดร้านเลย อ๋อนี่ไง เนี่ยราคาถูกครับโอ computer case Setup new setup monitor เฮ้ยไอ้เหี้ย พ่อมึง ไปไหนละไอ้สัตว์ กูว่าลูกค้าเหรอเปล่าขโมย แม่มึงขโมยของกูไอ้สัตว์แล้วโดนตำรวจมา search อีกตำรวจมึง search ขโมยเนี่ยไม่ได้ search กู โอ้โห แม่งมาขโมยของกูไอ้เหี้ยแล้ววิ่งเข้ามาขโมยเคสคอมแล้ววิ่งหนีว่าไปเนี่ย ที่กูจะเปิดร้านให้มันมีความสุขหน่อยไม่ได้หรือไงวะเหี้ยลูกค้ายังไม่เข้าเลยแต่มีแต่โจรเข้า โอเค เรามาเลือกซื้อกันต่อเนี่ยซื้อโต๊ะนะครับผมโอ้โหเหี้ยโต๊ะแพงมากเลยอะ ที่มีโต๊ะก็กากไว้เนี่ย โต๊ะอย่างแพงอะโต๊ะแพงสุดแล้วไม่มีตังค์ซื้อโต๊ะมีกากสุดก็300นะครับผมไม่ไหวนะครับเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน Stop penalty เอาไอสัตว์จ่ายบิลค่าปรับตำรวจ โอ้โหเจริญละค่าปรับตำรวจ20ตะกี้ เฮ้ยลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เปิดเครื่องเปิดเครื่อง เปิดเครื่องให้พี่ก่อนหน่อย ลูกค้า search Google นะฮะผมชอบเสียกครับผมขอโทษด้วยครับหนาวไหมครับเนี่ยลูกค้า ไอ้เหี้ยหนาวว่ะ หนาวต้องทนครับลูกค้า โอเคขอยังมีปัญหาเลยนะครับลูกค้า ผมจะดูเฮ้ยเดี๋ยวมันมี skin case ว่ะ มันเปิด skin เมื่อขายเหรอครับพอเคส99เหรียญ เยอะอยากเปิดไม่มีตังค์อ่ะ เปิด skin ในเกมขายเหรอ โอ้99เหรียญลองดูเผื่อรวย เป็นไงบ้าง เฮ้ยมี skin สีเขียว สีเหลือง สีขาวสีขาวน่าจะกากแต่มีสีเหลืองด้วยสีเหลืองคือดีป่าวะโอ้นี่เราได้เงิน1,000สวย สวยครับสวยครับสวัสดีครับ อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยอุ้ยโอเคแต่กี้เราโชคดีนะฮะ เรามีเงินซื้อ เฮ้ยไฟดับแม่เอ้ย ดีว่าไม่ดับตอนลูกค้าอยู่นะครับกูจะซื้อของไม่ได้เลย โอ้ย1,000เราจะเก็บเงินซื้อ ชุดใหม่นะฮะเพื่อให้ quest เดินครับให้ quest เดิน เก้าอี้พลาสติกหนึ่งนะฮะแล้วก็ ยังไงก็ต้องมีโต๊ะครับ ยังไงก็ต้องมีโต๊ะวางพื้นไม่ได้อยู่แล้วโอ้โหโต๊ะนี่แม่งก็400อ่ะ สองแล้วก็เคสคอมพิวเตอร์ เราต้องซื้อที่เว็บนะครับเรายังไงมันบังคับเราซื้อที่เว็บ สวัสดีครับ ขโมยขโจรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอเค เฮ้ย ร้านเรา ลุ่งโชติช่วงชัชวาลเชิญเล่นครับเชิญเล่นครับผมเปิดให้แล้วครับพี่โอ้เล่นฟีฟ่า อย่าเติมตังค์นะครับเกมแม่งกากแล้วเราก็ไปซื้อเมาส์นะครับผม ฮะอ๋อ เฮ้ยนี่เราอ๋อโอเค10 บาทเองเหรอพี่เล่นแป๊บเดียวเองเหรอผมบอกแล้วว่าเกมมันกากนะครับเล่นแป๊บเดียวเองเลิกแล้วนะครับผม โอเคแล้วซื้อคีย์บอร์ดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อโอ้โห อุปกรณ์ห่วยแตกนะครับแต่ว่า นี่มันพูดภาษาซิมด้วย โอเค ลูกค้าเข้าไม่หยุดลูกค้าเข้าไม่หยุดมันร้อนไหมเดี๋ยวเรามันเหงื่อแตกว่ะแป๊บนึงนะ หรือว่ามันเปียกวะ ไม่หรอกมันไม่ร้อนหรอกมันยังไงนั่นอยู่เลย เราทำงานต่อครับเราทำงานต่อ เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่เล่นแป๊บเดียวเองเหรอ ทีละ10 บาทมันไม่รวยหรอกนะ เกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องไปดูรีวิวนะฮะพลาสติก chair เก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดโอเค ตอนนี้คือทั้งหมดเราต้องทำทีละอย่างไง1,087 เหรียญโอเคหมดตูด นี่คือหมดตูดแล้วนะครับกับคอมชุดใหม่นะครับผม มันบอกว่าหนาวนะครับผม I love to comment badly ไอ้ที่นี่น่าครับคือร้านกูไม่มีปกติอะไรมันชอบคอมเมนต์ negative แบบไม่มีเหตุผล มันบอกว่าไวรัสคอมพิวเตอร์ lag อ๋อเหรอ มีไวรัสด้วย กูสแกนไวรัสก่อนแป๊บนึง อ่ะ มันบอกคอมพิวเตอร์ lag เพราะว่าคอมมีไวรัส งั้นเราสแกนไวรัสแล้วเราก็ทำความสะอาดก่อน อุ๊ยสวัสดีครับ โอ้ เยอะ โอเคเปิดเครื่องเปิดเครื่อง ทำความสะอาดต่อ ทำไมขยะเพียบเลยวะไอ้เฮียเนี่ยมันเอาเฮียอะไรเข้ามาวะเนี่ย ดู YouTube เหรอครับเฮ้ยไอ้เหี้ยลูกค้าไม่ติดใจอ่ะ แบบนี้คือลูกค้าไม่ติดใจครับมาแป๊บเดียวแล้วก็เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะครับ เชี่ยลูกค้าไม่ติดครับนั่งไม่นานนะนั่งไม่นาน มันบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยว่ะแล้วมึงก็ไม่ต้องพูดดิ มึงมาให้ดาวกู2 ดาวแล้วมึงก็บอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยตีหนึ่งลูกค้าจะไม่เข้าร้านงั้นเรารีบไปนอนแล้วก็รีบเอาไอ้เหี้ยกูจะไปนอนเดี๋ยวลูกค้าเข้าอีก เราต้องซื้อแอร์ให้ได้ครับเดี๋ยวเราหา โอเคโอเค เล่น3 ชั่วโมงนะฮะ นี่แค่มีโต๊ะโอ้ยเล่นเคาน์เตอร์ครับตัวนั้น เขาเล่นเคาน์เตอร์สไตล์แบบไม่ใช้มือครับใช้พลังจิตเล่นนะครับผม อ้าวเฮ้ยมีอยู่ มีเล่นแล้วหัวร้อน พี่วินดีเซลนะฮะมาเล่น Counter Strike ผมไม่มีเงินจะทำอะไรแล้วนะครับผม งั้นผมรอพี่เขาไปก่อนแล้วผมจะได้รอปิดร้านนะฮะ รอพี่เขาไปก่อน พี่ครับตี 3แล้วนะครับพี่ พี่ครับ ตี 3:30แล้วพี่ยังไม่เลิกอีกครับพี่ ผมจะกลับบ้านนอนพี่โต้รุ่งแบบนี้ผมก็แย่ดิโอ้ลูกค้าตี 4ยังไม่กลับบ้านนะครับผมโอ้โห ไม่เห็นใจคนเฝ้าร้านเลยอ่ะไม่หลับไม่นอน อ้าวไอ้เหี้ยยังหัวร้อนอยู่เลยเนี่ยตี 5แล้วผมจะนอน ไอ้เอ้ย เอาเฮ้ย พี่วินไอ้สัสเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้ไม้ไปอยู่ไหนไม่รู้เชี่ยมึงนั่งนานด้วยยัดแม่ ไม้กูอยู่ไหนไม้กูอยู่นี่ พ่อมึงดิ ไอ้สัส แล้วตำรวจมันมาคุยอะไรผมวะ แล้วตะกี้นี้ ตำรวจ มึงเป็นคุยอะไรอ่ะ ยัดแม่ตะกี้ไม้ผมแม่งเก็บไว้กับตัวเลย โดนปรับด้วยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้พี่วินแม่งนั่งนานโอ้ของมาส่งแล้วนะครับผม วันนี้ท่าทางยังไม่ได้นอนนะฮะ โอ้ เอ้าเชี่ยแม่ง พี่วินขโมยเก้าอี้กูไปเหรอวะเก้าอี้หาย ใครมันขโมยเก้าอี้กูไปวะไอ้เหี้ยเก้าอี้หายเก้าอี้หาย โอ้โหหรือว่าตอนที่เราไปวิ่งไล่จับโจรเราต้องปิดร้านก่อนมั้ง เก้าอี้หาย ไอ้เหี้ย โอ้คีย์บอร์ด table console โอ้เรา set up ก่อน เว้ยไม่เป็นไรเราได้ ไอ้เหี้ยคือ เราจะมี2เครื่องก็ไม่ได้ นะ อะไรเล่า เหี้ย เมาส์หายอีก ร้อนเลย เหี้ยเก้าอี้หายเปิดร้านไม่ได้ไอ้สัตว์ โอ้ เอ๋อ๋อมันเป็นคนโอ้โหมันเป็นเก้าอี้เล่น
โอ้โต๊ะนี่แม่งก็400อ่ะ เฮ้ย เอา เฮ้ย
ยัดแม่ซื้อเก้าอี้มาผิด ไอ้เหี้ยมันเป็นเก้าอี้เล่นคอนโซล ฟ้า เฮ้ย มึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย